สวัสดีครับ วันนี้สำหรับตัว Scratch Programming นะครับ ก็จะแนะนำวิธีการสร้างเกมง่ายๆอีกเกมหนึ่งนะครับ ก็เป็นเกมที่ว่าตะกร้าเก็บผลไม้นะครับ ก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ ให้เรามาที่ตัวนี้นะครับ ตัว sprite ตัวนี้ให้เราลบออกนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรามาที่ตัว sprite นะเพื่อเลือกนะครับ ผมจะเอาเป็น Orange นะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ sprite อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกเป็นจะเป็นตัวนี้นะครับ bowl นะครับ เป็นชามนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตัว backdrop ตัวนี้นะครับ เลือกพื้นหลังนะครับ จะใช้พื้นหลังตัวนี้นะครับ ตอนนี้ให้เราจับตัวนี้ลงมาก่อนครับ ขนาดให้เป็นสัก100ไปดู125ก่อนครับต้น125นะครับ คราวนี้มันยังอยู่ในส่วนของตัว bowl นี่นะครับ ก็ให้เรามาที่ตัว event นะครับนำ when click ออกมาครับ มาที่ตัว control นะครับ forever นะครับ แล้วก็ if then นะครับ if then ก็เอามา2ตัว if then ในส่วนของตัว sensing นะครับ ให้เรานำตัว key spec นะเข้ามาใส่ไว้นะครับสองบนล่างเลยนะครับ key spec ต่อไปให้เรามาที่ตัว motion นะครับ motion ก็เอาตัว change x นะ change x by มาใส่บนล่างเหมือนกันครับ ดูในส่วนข้างบนครับตัวไอ้ตรง key spec เนี่ยนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น right arrow นะครับ ก็ใช้คีย์บอร์ดขวา ส่วนตัวนี้ก็เป็น left นะครับ คีย์บอร์ดซ้ายนะครับ ในชุดนี้ก็เป็น 8 นะครับ ข้างล่างก็ให้เป็นลบ8นะครับ เราก็จะมาทำในส่วนของส้มต่อกันเลยนะครับ ก็คือตัว orange นะครับ ขนาดไซส์ก็อยู่ที่ 80 นะครับ ให้เรามาที่ตัว event นะครับนำ when click ออกมานะครับ ตอนนี้ก็ให้เรามาที่ตัว control นะครับ forever ออกมานะครับ แล้วก็ if then นะครับออกมาใส่ในตรง forever ในส่วนของ ตัว motion นะครับ go to random เอามาใส่ไว้บนนี้นะครับ random นะครับ จากนั้นก็ set y to random นะครับมาใส่ตรงนี้ ก็ ตรงนี้อยู่ที่ 190 นะครับ ต่อไปนะครับให้เรานะครับมาที่ตัว change y นะครับ change y by ตัวนี้นะครับ มาใส่บนนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ อยู่ที่-7 -7 คราวนี้เราก็นำตัว นี่ครับมาที่ตัว sensing นะครับนำ touch ตัวนี้ touch มาใส่ เปลี่ยนข้างในนี่เป็น bold นะครับ อันนี้เราก็กลับมาที่ตัว motion อีกครั้งหนึ่ง หรือว่าใครจะ duplicate 2 ตัวนี้ลงมาใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็คือเอาตัว go to ตัวนี้มาใส่ แล้วก็ set y นะครับ set y ตัวนี้นะครับ มาใส่ อันนี้ก็ 190 นะครับ มันก็จะ ครับคราวนี้ก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นต่อนะครับ ก็ให้เรามาที่ตัว Sprite นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตัว Paint นะครับ ให้เราคลิกตัวนี้ตัวเส้นนี้นะครับตัวเส้นนี้ อันนี้ว่า ให้เรานะครับขีด ไปขีดเส้นนะครับ พอเราจัดเสร็จแล้วนะเราพอเราจัดได้มุมปุ๊บเนี่ยให้เรา double click เลยนะครับเส้นมันก็จะอยู่แบบ ของมันเลยนะครับ มันจะไม่ขึ้นกลับขึ้นไปอีกนะครับ ครับคราวนี้เราก็ให้เปลี่ยนชื่อตัวนี้นะเป็น ลายนะครับลาย เปลี่ยนเป็นลายนะครับ คราวนี้เราก็มาคลิกที่ตัวส้มนะครับเดี๋ยวเอาตัวส้มขึ้นไปก่อน มาที่ตัวโค้ดนะครับ ให้เรานะครับมาที่ตัว control นะครับ นำ if then นะครับมาต่อข้างล่างเนี่ย ต่อข้างล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรามาที่ตัว sensing นะครับ นำ touch มาใส่นะครับเปลี่ยน touch ตัวนี้นะครับเปลี่ยนตัวนี้เป็น ลายนะครับเป็นลาย ก็คือเส้นที่เราทำสักครู่นะครับ ต่อไปก็ให้เรามาที่ตัว motion นะครับ นำชุดนี้มาใส่นะตัว go to random แล้วก็ set y to นะครับมาใส่ ก็190เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้ว ครับคราวนี้ต่อไปเราก็จะมาในส่วนของ variable นี่นะครับ มาที่ตัว make variable นะครับ ก็พิมพ์ score นะครับ score นะครับแล้วก็โอเคนำ change ตัวนี้นะครับตัว change my variable เนี่ยเอามาใส่ตรง นี้ เปลี่ยน my variable เป็น score นะครับ อันนี้พอเราใส่ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรานำมาใส่ตัวล่างด้วยนะครับมาใส่ตัวล่างด้วย ก็ตัวนี้ เปลี่ยนเป็น score นะครับ ให้เรามาตัวนี้นะครับคลิกขวานะครับ duplicate นะครับ ได้ตัวนี้นะครับ ก็ให้เรา คลิกขวาตัวนี้ duplicate นะครับแล้วก็เอามาใส่ในนี้ ก็ ตอนนี้เราจะมาใส่ เสียงครับมาใส่เสียงก็คือใส่ sound sound ตัวนี้ play sound pop แล้วก็นำตัวนี้นะครับมาใส่ ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นดูอีกทีหนึ่งครับว่ามันจะมาทั้งคู่ไหมนะครับ ครับคราวนี้ในส่วนของตัว ลายตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะให้เป็นตัวเสียงของเลเซอร์นะครับ วิธีการเลือกเสียงแล้วก็ให้มาดูตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ให้มาเลือกเสียงในแถบตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็กลับมาที่โค้ดนะเสร็จแล้วก็เปลี่ยน ทีแรกมันป๊อปก็เปลี่ยนเป็นเลเซอร์2นะครับ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับเราจะมาดูกันนะครับ ไอช่วงที่เล่นเกมเนี่ยให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ ตัว Orange ตัวแรกนะครับ ที่เราทำเรียบร้อยแล้วเราก็มาเริ่มดูกัน ตัวที่ตกก็เสียนะครับไอตัวที่รับได้ก็รับได้ไป สังเกตว่ามันถ้ารับได้ทั้งสองตัวเนี่ยนะมันก็จะได้เป็นเสียงอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ